สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็น random นะคะ ก็ ไม่ได้ทำหัวข้อเนี้ยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาทำกันสักนิดหนึ่งเนาะ หัวข้อในวันนี้จะค่อนข้างร้อนแรงสักนิด <laughs> ก็คือความปรารถนาที่เขามีต่อคุณนั่นเอง ไม่รู้ว่าจะโดนจำกัดแบบ visibility หรือเปล่านะคะ คือการมองเห็นหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าบางทีอ่ะ เขาก็จะแบบ YouTube เนาะจำกัดอายุบางอะไรบางนะคะ ก็เลย บางคนอาจจะดูไม่ได้เนาะ แต่ก็อ่ะ มาเราก็มาลงให้ละกันนะคะ เพราะว่า คลิปนี้เราก็ไม่ได้ทำสักระยะหนึ่งแล้วด้วยนะคะ เนาะความปรารถนาที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง ไหนเรามาดูกันสิเขามีความปรารถนา อะไรไหมนะเกี่ยวกับคุณ เดี๋ยวเราจะเปิดอ่านทีเดียวนะคะ ไพ่ใบนี้เราก็ไม่ได้มาใช้นานแล้วด้วยนะคะ เป็นไพ่ธรรมศิลป์นะคะ ก็ใครสนใจอยากจะแบบ ไปตำก็หาตำได้ รู้สึกจะมีใน Facebook ไหมนะ คะ แต่ตอนซื้อก็ซื้อจากงานยิปซีแฟร์อะไรเงี้ยนะคะ600-700 บาทเนี่ยแหละ ไม่แพง โอเค โอเค มา ความปรารถนาที่เขามีต่อคุณ แป๊บหนึ่งนะคะ ขยับนิดนึง โอเค ขยับกล้องสักนิด ให้ดูสวยงาม อ่ะ ความปรารถนาที่เขามีต่อคุณเหรอคะตอนเนี้ย จริงๆก็มีความแบบ อยากจะใกล้ชิดคุณหรืออยากจะเข้าหาคุณมากๆเลยนะคะ ณ เวลานี้เนาะ คือถ้าทำยังไงก็ได้อะที่แบบว่าจะได้ใกล้ชิดได้อยู่ใกล้อะ หรือจะได้มีคุณอยู่ข้างๆก็อยากมากๆเลยนะคะ แต่ว่าพยายามเก็บ พยายามกดเอาไว้ พยายามไม่ให้ความรู้สึกอะไรตรงนั้นอะมันประทุออกมาเยอะนะคะ ทั้งๆที่มันมีเยอะไหมมันมีเยอะแหละนะคะ เพราะว่าเขาว่าต้องการที่แบบจะเป็นคนดี ต้องการที่จะเป็นคนที่ดูดีในสายตาของคุณเนาะ ตอนนี้ก็เลยเป็นอารมณ์แบบว่ายับยั้งชั่งใจ แล้วก็รู้สึกว่า ถ้าหากว่าเราแสดงออกแบบนี้ออกไปแล้ว เขาจะรู้สึกยังไงล่ะ หมายถึงคุณนะเนาะ ที่เขาคิดอะ คุณจะรู้สึกยังไง คุณจะอะไรยังไง เพราะฉะนั้นน่ะ เขาก็เลยพยายามที่จะยับยั้ง ความรู้สึกปรารถนาอะไรต่างๆที่แบบมันอาจจะ แสดงออกไปแล้วดูเกินงาม นะคะ กับคุณเนาะ ทั้งที่จริงๆเราก็บอกว่าอยากที่ให้คุณอะส่งสัญญาณอะไรสักอย่างด้วยนะว่าแบบใกล้ชิดกันได้สิอะไรกันได้สิอะไรประมาณเนี้ยนะคะ คือถ้าคุณมีส่งสัญญาณอะไรสักนิดนึงนะว่าแบบไม่เป็นไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบโอ๊ยเข้ามาเลยแหละนะคะ หรือว่าถ้ามันมีช่วงเวลาที่คุณเคยได้ใกล้ชิดกันมาก่อนหน้านี้เนาะอาจจะเป็นการจับมือก็ได้นะ หรือว่าการได้อยู่ใกล้ๆกันนะคะ หรือเป็นการได้แบบ skinship กันในรูปแบบไหนก็ตามอ่ะ มันทำให้เขารู้สึกมัวเมาหรือลุ่มหลงคุณในช่วงนั้นมากๆจนเขารู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันโดนมนต์ดำอะไร <laughs> ใส่หรือเปล่าเนี่ย ทำไมเขาถึงมีแรงปรารถนากับคุณเยอะมากขนาดนี้นะคะ จนเขาต้องรู้สึกว่ามันอันตราย มันเป็นจุดที่น่ากลัวจนแบบฉันต้องยับยั้งชั่งใจไว้หรือต้องแบบพยายามแบบให้มันเบาๆลงนะคะ หรือกดมันไว้เนาะ เขาไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม คือเขาก็หาสาเหตุไม่ได้จนเขารู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันโดนอะไรจาก เธอหรือเปล่าเนี่ย คือคุณไปทำอะไรใส่เขาไหมอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่คุณก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรก็ได้นะคะ เนาะ แล้วก็ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะบอกว่า เฮ้ย มาอะไรกับคุณอะไรแบบเนี้ยเยอะแยะมากมายได้ เพราะว่าคุณและเขาหนึ่งอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนต่อกัน นะคะ บางกรณียังไม่ได้มีสถานะทำให้เขารู้สึกว่าถ้าจะอยู่ดีๆมาเอาเปรียบคุณในเรื่องนี้ แล้วก็ถ้าเกิดเขาไปชอบอีกคนนึงขึ้นมา หรือถ้าเกิดสมมตินะเขาเปลี่ยนใจขึ้นมา หรือเกิดเราไม่ได้ลงเอยด้วยกันน่ะเขาก็จะกลายเป็นว่าเอ้ยมาเอาเปรียบคุณนะคะ คือมีทั้ง คือแบบว่าได้คุณแล้วก็ทิ้งแล้วก็ไปแบบนู่นนี่นั่นกับคนอื่น กับอีกกรณีนึงอาจจะเป็นไปได้ว่าคนคนนี้มีเจ้าของอยู่แล้ว เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากจับปลาสองมือแบบเอ้ยมีคนสองคนในเวลาเดียวกัน คือถ้าเขาจะทำอะไรกับคุณน่ะ คนคนเนี้ย เขาคิดว่ามันต้องเป็นการแบบอยู่บนพื้นฐานของความให้เกียรติ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบ คือไม่ได้เป็นการเอาเปรียบอะ นะคะ ถ้าสมมติว่าอยากจะแบบนู่นนี่นั่นจริงๆ ก็คือต้องชัดเจนให้กับคุณก่อน ไม่งั้นก็จะไม่ทำนะคะ เนี่ยมีความชัดเจนเห็นปะอยากชัดเจนนะ คนคนนี้จริงๆก็อยากแต่งงานอยากอยู่กับคุณนั่นแหละนะคะ มีความรู้สึกชอบคุณนะคะ มีความรู้สึก อยากอยู่กับคุณ เนาะแต่ว่าแค่ตอนนี้เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันอาจจะดูแบบมันมีความสุ่มเสี่ยงในการที่จะต้องแบบว่าต่างคนต่างไป หรือว่ามันมีความสุ่มเสี่ยงอะไรบางอย่างที่แบบมัน จะไปกันรอดไหมในความสัมพันธ์อะอะไรประมาณเนี้ย หรือว่าเขาเองก็อยากให้ความสัมพันธ์มันดู มั่นคงกว่านี้ก่อน คุณและเขาอาจจะมีเรื่องระหองระแหงใจกันก่อนหน้านี้ไหม หรืออะไรก็ตามนะคะ หรือสถานการณ์มันอาจจะดูระหองระแหงในช่วงนี้ จนเขาไม่กล้าทำอะไรหรือไม่กล้าคิดอะไรไปเยอะ เพราะกลัวว่าเดี๋ยวมันจะ separate กันซะก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบ เลิกลากันซะก่อนอะ ทั้งที่จริงๆอ่ะ เขาอะรู้สึกว่าเขาต้องการคือไม่ใช่แค่ต้องการในเรื่องของ 18 บวกหรืออะไรนะ แต่เขาก็รู้สึกว่าอยากมีคุณอยู่ใกล้ๆด้วยเช่นกันนะคะ เขาเองก็อาการหนักเหมือนกันนะ คือถ้าไม่มีคุณอะคนคนนี้น่าจะชอบในการที่อยู่ใกล้คุณมากๆอะไรมากๆนะคะ แล้วพอคุณไม่สนใจหรือถ้าคุณไม่แคร์ถ้าคุณไม่แยแสหรือว่าถ้าต้องเสียคุณไปเนี่ย คนคนนี้จะแย่จะแบบรู้สึกแย่มากเลยนะคะ คนคนนี้ก็เลยอยากจะทำอะไรในการที่แบบอยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอะไรกับคุณนะคะ อยากที่จะมาแบบ สานสัมพันธ์หรือว่าอยากจะทำให้ความสัมพันธ์มันเป็นอะไรที่ เสถียรก่อนอย่างที่บอกเนาะมันไม่เป็นอะไรที่ระหองระแหงกันแบบเนี้ย แต่ก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะคุณจะโอเคไหมคุณจะรู้สึก แบบว่าดีขึ้นไหมเกี่ยวกับเขาอะไรเงี้ยหรือว่าการสิ่งที่เขาทำคุณอาจจะไม่เห็นค่าก็ได้อะไรเงี้ยเขาคิดเยอะคิดมากนะคะคิดหลายอย่างเนาะ แต่ถ้าถามว่าเขาอะจะไปไหนจากคุณไหมก็คือก็ไม่ได้อยากไปไหนนะคะแล้วเขาก็บอกว่าความสัมพันธ์อันเนี้ยมันอาจจะมีในเรื่องของกรรมเวรมาเกี่ยวข้องด้วยคุณแล้วเขามันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันดูไม่ชัดเจนมันจะยังไงก็ไม่รู้นะคะ เนาะแต่สุดท้ายถามว่ามันจะกลับมาดีกันได้ไหมหรือกลับมา เป็นความสัมพันธ์ที่มันแบบ แฮปปี้มีความสุขนะคะมีแค่คุณและเขาสองคนชัดเจนได้ไหมมันได้นะคะแต่มันต้องผ่านช่วงนี้ไปก่อนแล้วมองว่าความสัมพันธ์จะอยู่ด้วยกันแบบ เนี่ย อันนี้เปิดให้อีกใบเนาะยืนยาวด้วยเนี่ยถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะอยู่ด้วยกันไปนานเลย เนาะ อ่ะแล้วเราจะมาใช้ไพ่ออราเคิลอีกสำหรับหนึ่งเปิด นะคะขยายแต่ว่าต้องเปิดข้างหลัง เพราะเดี๋ยวภาพบางอันมันไม่ได้นะคะความปรารถนาที่เขามีต่อคุณ ใบแรก อันนี้ยังพอ น่าจะพอได้อยู่นะ เนี่ย เขาอะจริงๆต้องการคุณมาก experimentation คือจริงๆอยากจะสำรวจนะคะสำรวจร่างกายสำรวจรูปร่างของคุณสำรวจทุกสิ่งทุกอย่างที่มีเกี่ยวกับคุณคนคนเนี้ย เขาค่อนข้างที่จะแบบ สนใจใส่ใจในเรื่องของคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณมากนะตอนเนี้ย คิดถึงคุณนะคะแล้วก็รู้สึกอยากมีโอกาสได้กลับมาเนี่ยใกล้กันหรือกลับมาแบบ มีความสุข ด้วยกันอีกครั้งนะคะ เนาะ แล้วก็คนคนนี้เองเนี่ยจริงๆอ่ะอยากรู้นะว่าในใจของคุณอ่ะคิดอะไรอยู่ นะคะอยากรู้ใจของคุณอยากรู้ว่าคุณ รู้สึกยังไงอะไรยังไงนะคะอยากให้คุณเปิดอกเปิดใจคุยกับเขานะคะรวมถึงบางทีก็อาจจะมีการ แบบคิดว่าถ้าสมมติ คุณแบบ ไม่ใส่อะไรเลยนี่รูปร่างจะเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ย ด้วยนะคะเขารู้สึกว่าไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่เขาต้องค่อนข้างที่จะแบบว่า ต้องการแล้วก็มีความแบบปรารถนาในตัวของคุณนะอยากแบบเข้าหาเขารู้สึกว่าคุณมีแรงดึงดูดอะ อะไรบางอย่างนะคะกับเขาเนาะโดยที่คุณเองอาจจะไม่ได้แบบทำอะไรเลยหรือคุณเองไม่ได้ต้องมาแบบนั่งแบบแต่งตัวเซ็กซี่ทำตัวเซ็กซี่หรือทำตัวแบบ ให้ต้องยั่วยวนอะไม่ต้องเลยอะแต่มันเป็นการอยากเข้าหาโดยอัตโนมัติ สำหรับเขานะคะ นี่แล้วก็อยากให้เราสองคนน่ะได้แบบว่า มาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะคะเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณอยาก ให้ความสัมพันธ์เหมือนแบบว่าคุณและเขามันจะต้องมีปัญหาหรือระหองระแหงอะไรกันก่อนหน้านี้นะคะทำให้เขารู้สึกอยากเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง นะคะอยากให้ความสัมพันธ์ มัน restart ใหม่อ่ะ นะคะแล้วเขาอยากจะเข้ามาจีบเข้ามาดูแลเนี่ยอยากเข้าหาคุณอีกครั้งแล้วก็อยากให้คุณเปิดใจรับเขาได้ไหม นะคะ เนาะอยากจีบ <laughs> อารมณ์อยากจีบอยากเข้ามาเตาะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะเขารู้สึกว่า ไม่มีคุณมันน่าเบื่อจังเลยชีวิตมันน่าเบื่อขนาดนี้เลยหรออะไรอย่างเงี้ย น่าเบื่อขนาดนี้เลยหรอไม่มีคุณแล้วอะนะคะไม่รู้ทำไมเนาะแต่เขารู้สึกว่า ไม่โอเคมากๆเลยหรือว่าอาจจะเบื่อสถานการณ์ที่เป็นอยู่ณตอนนี้แล้วนะคะอยากจะมีการ เปลี่ยนแปลงอะไรให้มันดีขึ้นนะคะอยากจะเปลี่ยนให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นหรือมีการแบบอยากทำให้ เราสองคนน่ะกลับมาแฮปปี้กันอีกครั้งอ่ะ เขาไม่ชอบสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ณปัจจุบัน นะคะณเวลานี้ แล้วคนคนนี้จริงๆเขาค่อนข้างที่จะบอกว่า คือ สนใจใส่ใจคุณมากๆนะคะแล้วก็คอยแอบมองคุณอยู่ตลอดเวลาเนาะ รวมถึงจริงๆถ้าเป็นไปได้ก็อยากสำรวจแบบ เรือนร่างของคุณด้วยนะคนคนนี้ <laughs> นะคะ แล้วก็อยากให้เราอยู่ด้วยกันแบบเนี้ย happy ending อย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้มีความปรารถนาแค่อย่างเดียวนะเขาก็อยากอยู่ด้วยแบบ happy ending ด้วยอยู่ด้วยกันแบบ ลงเอยกันนะคะอยากมีความสุขไม่ใช่แบบแค่แบบ ฉันต้องการแค่แบบเรื่องอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะ เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วคนคนนี้เขาแบบ เนี่ยหลงคุณมากนะอลัว เขารู้สึกว่าคุณเป็นอะไรที่ดึงดูดใจมากเลยอลัว คุณมีเสน่ห์ยั่วยวนเย้ายวนต่อเขามากเหลือเกินไม่รู้ว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม นะคะ เรามาดูข้อความเขากันนะ I miss you regardless of how things seem เขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณไม่ว่าตอนนี้สถานการณ์มันจะดูเป็นยังไงก็ตามนะคะ Expect a call from me soon รอได้เลยเดี๋ยวเขาจะโทรมาเร็วๆนี้ หรืออาจจะทักมาเร็วๆนี้นะคะ I can't stop thinking about you no matter how hard I try เขาบอกว่าเขาไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้ไม่ว่าจะพยายามหนักแค่ไหนก็ตาม I miss hearing your voice เขาบอกว่าเขาคิดถึงเสียงของคุณแล้วนะ เขาอยากได้ยินเสียงของคุณนะคะณตอนนี้ I love you unconditionally. You don't need to change for me to love you เขาบอกว่าเขารักคุณแบบที่ไม่มีเงื่อนไขเลย เพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครหรือเปลี่ยนไปเป็นตัวเอง เปลี่ยนตัวเองที่แบบไม่ใช่ตัวตนของคุณอะเพราะเขาชอบความเป็นตัวตนของคุณนั่นเอง I feel you around me all the time เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าคุณอยู่ใกล้ๆเขาตลอดเวลา คือเห็นอะไรเจออะไรคิดถึงอะไรก็อาจจะนึกถึงแต่คุณ คิดถึงแต่คุณ I deny my feeling for you for a long time เขาปฏิเสธความรู้สึกที่เขามีต่อคุณมานานมากแล้ว จนตอนนี้น่าจะรู้ว่าไม่สามารถปฏิเสธได้แล้ว I catch myself imagining how life together would be เขาบอกว่าเขาอะเคยแอบจินตนาการนะว่าแบบเฮ้ย ถ้าเราได้ใช้ชีวิตด้วยกันจะเป็นยังไง <coughs> อะไรเงี้ย หรือว่าถ้าเป็นแฟนกันจะเป็นยังไงนะคะ I couldn't give you what you need, but I'm almost ready now เขาบอกว่าฉันไม่สามารถให้อะไรในสิ่งที่คุณต้องการได้เลยก่อนหน้านี้ แต่ตอนเนี้ยฉันพร้อมแล้วนะ ที่จะให้บางสิ่งบางอย่างกับคุณ อาจจะเป็นแบบสถานะหรืออะไรก็ได้นะคะ ในกรณีบางคนถ้าไม่มีสถานะเนาะอย่างที่บอกหรือว่าอาจจะเป็นความชัดเจนอะไรสักอย่าง I want a new beginning with you เห็นปะเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคนคนนี้ แม้แต่ข้อความก็ยังขึ้นมานะว่าแบบอยากเริ่มต้นใหม่แสดงว่าอยาก restart ความสัมพันธ์ใหม่ แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่กับคุณจริง ๆ นะคะเรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากแนะนำอะไร ไพ่บอกว่า intention เขาจะมาสนใจใส่ใจคุณมากขึ้นแล้วนะคะ หรือคุณจะได้รับการดูแลใส่ใจจากเขานั่นเอง freedom เขาบอกให้คุณก็แบบชิลๆไปนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องกดดันตัวเอง happy กับตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ เนาะเขาก็บอกอีกว่า prosperity นะคะ เขาบอกว่า เออ ตอนเนี้ยนะคะ สิ่งที่คุณต้องการเนี่ย มันกำลังเข้าที่เข้าทางแหละนะคะ มองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันกำลังจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้น แล้วก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ หลังจากนี้ แล้วก็นี่เห็นปะมันจะมีความสุขมากขึ้นนะ คุณและเขาอะค่ะ มันกำลังจะมีแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วในความสัมพันธ์นี้แล้วมองว่าเออ มันก็จะไปต่อด้วยกันแบบได้แบบยาวๆเลย เนี่ย cycle คุณและเขายังไม่ไปไหนจากกันหรอกนะ ก็ยังอยู่ด้วยกันนี่แหละนะคะ ยังไปต่อนะในความสัมพันธ์นี้เนาะSanctuary เขาบอกว่า คือไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ให้คุณเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จักรวาลละกันว่า เออ ท่านจะประทานพรหรือว่าท่านจะแบบว่าคอยดูแลคุณนะคะ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นอะไรที่happy คือไม่toxic นะคะ Hope คุณสามารถมีความหวังในความสัมพันธ์นี้ได้นะ เพราะมองว่ามันจะดีขึ้นจริงๆ ในอนาคตนะคะ Strength เนี่ย แล้วมันก็จะกลายเป็นอะไรที่มั่นคงแข็งแรงมากขึ้นด้วยหลังจากนี้ อะไรก็ตามที่มีอุปสรรคหรือว่าคุณและเขาถ้ามีอุปสรรคอะไรต่อกันก็แล้วแต่จะสามารถฝ่าฟันเอาชนะไปกันได้นะคะ ทั้งคู่แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์มันได้ไปต่อหรือได้อยู่ด้วยกันนะคะ อ่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังเนาะชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้พบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า